เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตามที่เกิดเหตุปะทะระหว่างทหารของทั้งสองฝ่าย
กระทรวงการต่างประเทศแถลงจุดยืนไทยต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
วันที่แปดพฤษภาคม สองพันห้า
หลังเหตุปะทะที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหา พร้อมยกระดับมาตรการในการรักษาความมั่นคง
คำตอบคือมีครับอย่างที่ผมได้แถลงใน
นายนิกรเดชพลางกูรโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
ในแถลงข่าวผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไทยปกป้องอธิปไตยอย่างชอบธรรม แต่เน้นเจรจาทวิภาคี
เรา ยังคงประสงค์แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า
แม้กัมพูชาจะปฏิเสธลดความตึงเครียดและไม่ปฏิบัติตามเอ็ม
ของพี่น้องประชาชน
โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
นะครับ อย่างที่ในรายละเอียดบอกไปแล้วนะครับว่า
สภาความมั่นคงแห่งชาติสั่งควบคุมชายแดนเป็นสี่ขั้นตอน
อาจจะด้วยการ เรื่องของ กำลังที่
ตั้งแต่จำกัดการผ่านแดน ไปจนถึงปิดชายแดนชั่วคราวหากจำเป็น กระทรวงกลาโหมย้ำใช้สันติวิธี และพร้อมเปิดเจรจาที่กรุงพนมเปญ สิบสี่ มิถุนายนนี้ เพื่อรักษาความสงบและความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองฝ่าย